ความคาดหวังนะครับความคาดหวังให้นักเรียนก็ตีแบบไม่กรอนะครับตีเป็นโน้ตนะครับโดยการเสิร์ฟ จะต้องมีครูผู้เสพนะครับมาเสพ ลากับมีนะครับสมมติว่า ความคาดหวังของโน้ตที่ ครูจะต้องอพวกคุณจะต้องสอบนะครับ
เรโดซอลลาโดเรมีเรโดซอลลา
แต่เหนือความคาดหวังก็คือนักเรียนสามารถกรอกรอได้โดยคิดง่ายๆคือกอโน้ตลากอโน้ตมีกอโน้ตลาแค่นั้นนะครับอย่างเช่น กอโน้ตมี
เรโดลา
ลา
โดเรมีเรโดซอลลาโดเรมีเรโดซอลลา
อ่าทีนี้หรือใครจะมี ความสามารถในการแตกลายออกไปอีกก็ได้อย่างเช่น
ลาซอลลาซอลโดลาลาซอลลา ลาซอลลาซอลโดลาลาซอลลา
อันนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับการปฏิบัติ เพลงดนตรีไทยเพลงเต้ยโขงนะครับแต่เอาดนตรีพื้นบ้านคือโรงเรียนของเรามี อุปกรณ์ แค่ไหนแล้วก็ ปฏิบัติแค่นั้น เราจะไม่ไปหาที่เราไม่มีนะครับบังเอิญว่าโรงเรียนเรามีดนตรีไทยอีสานคือโปงลางนะครับ ในการปฏิบัติ การเล่นดนตรีเดี่ยวนะครับ หลังจากเล่นดนตรีเดี่ยวแล้วก็จะมีการรวมวงหลังจากนี้ รวมวงมีเครื่องดนตรีชนิดใดบ้าง หนึ่ง โปงลางเป็นหลัก ในกลุ่มของคุณมีอยู่เจ็ด เจ็ดคน ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มออกเป็นเจ็ดคน นะครับ คนหนึ่ง หนึ่งโปงลาง สองคนเสพ คนเสิร์ฟสาม
ทีนี้กอง
ชิง สี่
กอง
กองหาง ห้า กองตุ้ม
เบส
กองตุ้มหกเบสพินเบส อ่าหกพินเบสเจ็ดฉาบ
ชาบชาบ
ตีง่ายสุด
อ่านะ
ฉาบตีง่ายสุด
ฟังนะในวงของคุณมีอยู่เจ็ดคนจะต้องมีหนึ่งคนตีโปงลางสองคนเสิร์ฟ คนเสิร์ฟสามชิงสี่ฉาบ ห้ากองหางหก
เขาเสิร์ฟเนี่ย
กองตุ้ม
ไปตีกอง
เจ็ด พินเบส
เสพ
หรือเราไม่ใช้พินเบสนะครับพินเบสเรา มันเสียเราก็ใช้เบสสากล นะ
เสพยาไอ
ดูตีกีตาร์
อันนี้อะไร channel ครับเนี่ย
ก็รับเป็นคนหลัง
ช่องช่อง
สะบัว สะบัวชาแนล
ซาบัว Channel เข้าไปดูนะครับที่ ซาบัว Channel ของคุณพ่อนะครับ
สะ
Channel
กูมาผมน้องดูเรา
อาเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับ ที่เคยปฏิบัติมาแล้วนะครับ
ที่
ที่เคยปฏิบัติมาแล้วสาธิตในการเล่น อ่า อภิวัต
ยังครับ
สาธิต
อาทิตย์ยังครับ
สาธิตการเล่นโปงลาง อ่าโน้ตเต้ยเต้ยโขงนะครับ มา อ่าเขาเช็คปรบมือให้พี่วัดหน่อย
โอ้ตาย ตาย
อ่าลองสาธิตเลยคิดถูกไม่ว่ากันนะครับได้แค่ไหนก็ เอาแค่นั้นนะครับ
บีมขาวมากเลยบีม
ตีได้ป่ะครับ
ตีเลยไม่กอก็ได้เล่นธรรมดาก็ได้ เรโดมิ เรซอน มี เรโดลาโดเรมีเร โดเรมีเรโดซอนลากี่รอบ ซอนมีเรโดมี
โอ้
เร
เรดอน
ซอนมี เรโด
โดลาโดเรมีเรโดซอลลา
ซอนลาโดเรมีเรโดซอนลาอ้าวปรบมือหน่อย อันนี้คือการสาธิต อ่า เป็นครั้งแรกนะครับไม่เป็นไรนะครับในในจังหวะมันอาจจะไม่ต่อเนื่องนะจังหวะมันอาจจะไม่ต่อเนื่อง ถ้านักเรียนจะเล่น ช้าได้แต่ให้ต่อเนื่อง อย่างเช่น โทรศัพท์
กำลังมึงซับ
อย่างเช่น ถ้าจะช้า ให้มันต่อเนื่อง ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ
พี่พิมพ์ พิมพ์ติดตาม
ถ้าจะเร็วมันต้องต่อเนื่องอย่างเช่นอภิวัตเล่นเมื่อกี้นี่ก็คือ มันต้องจังหวะมันต้องต่อเนื่องไม่ใช่ว่าเล่นเร็วทั้งแรกท่อนแรกท่อนที่สองมาช้าอย่างเช่น อันนี้คือจังหวะไม่ต่อเนื่อง
มึงเข้ามาหนี
ไม่ได้ อันนี้ไม่ผ่านนะครับ ถ้าช้าต้องต่อเนื่อง ถ้าเร็วก็ต้องต่อเนื่อง สม่ำเสมอจังหวะสม่ำเสมอนะครับ
ครับขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านมีโชคดีมีชัยมีความสุขนะครับขอให้ท่านร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ